สวัสดีครับแฟนๆ Motorbike GURU Thailand by เช็คราคา .com นะครับวันนี้อยู่กับแอดบอมอีกแล้วนะฮะแล้วก็ด้านหลังผมนี่คือรุ่นล่าสุดจาก GPX นะครับเป็นรุ่น DEMON GR200R นะครับนี่คือสปอร์ตตัวแรกเป็น Full Fairing GPX ไม่เคยทำมาก่อน อันนี้คือตัวแรกเลย เปิดตัวที่ราคา 79,800 บาทนะครับวันนี้ได้มาทดสอบขี่กันไกลจากกรุงเทพมาจนถึงพัทยา เจอทั้งฝนเจอทั้งแดดส่วนใหญ่จะเป็นฝนแล้วก็ทางลื่นมากๆ ตัวรถให้สมรรถนะดีเกินความคาดหมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำความเร็วอัตราเร่งการยึดเกาะ handling ต่างๆเนี่ยถือว่าน่าประทับใจมากโดยเฉพาะสภาพถนนที่เปียกนะฮะแล้วมีความลื่นมาก แต่ว่าขี่ได้อย่างสบายใจไม่รถไม่มีอาการลื่นหรือว่าสลิปหรือว่าไถลเลยทีเดียว แม้ว่าจะไม่มี ABS ก็ตามนะฮะแต่ว่าดิสหน้าดิสหลังนี่ก็ทำงานประสานกันชะลอหยุดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะหน้าจอระบบไฟต่างๆ บอกนิดนึงว่าเป็น Full LED ทั้งหมดนะฮะสวยงามมาก ราคานะฮะอย่างที่บอก 79,800 ถ้าอยากจะซื้อตอนนี้เนี่ย GPX เขามีราคาพิเศษให้นะครับอยู่ที่ 76,500 บาท แต่ทำยังไงต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ GPX นะครับแล้วก็ไปลงทะเบียน ท่านก็จะได้ QR code แล้วก็จะได้ราคานี้ แล้วก็เลือก dealer ที่อยากจะไปรับรถ นอกจากนี้พิเศษเข้าไปอีกก็คือได้ฟรีพรบแล้วก็ฟรีจดทะเบียนนะครับพิเศษอีกคือได้หมวกกันน็อกแล้วก็แจ็คเก็ตแต่หมวกกันน็อกแจ็คเก็ตเนี่ยมีจำนวนจำกัดพยายามตัดสินใจก่อนภายในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับใครสนใจไปชมตัวจริงได้ที่ตัวแทนของ GPX ใกล้บ้านท่านนะครับมี 300 กว่าแห่งทั่วประเทศเลยทีเดียว วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมงานดีๆจากทาง Motorbike GURU Thailand by เช็คราคา .com พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ